สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสารพัดเรื่องแปลกๆ ‘ลุงชัยหลังตายแล้วฟื้น ฟังแล้วขนลุก ไม่กินข้าวเป็นเดือน เหมือนไม่ใช่ตัวเอง จากกรณีนายชันชัยพลเข้มอายุ หกสิบ ปี ที่ป่วยหนักหลังจากที่แพทย์ให้มาพักฟื้นที่บ้าน แล้วเกิดเสียชีวิตไปหนึ่งชั่วโมง จากนั้นได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา และมีอาการดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง จนทำให้บรรดาญาติและคนในครอบครัวต่างสงสัยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ล่าสุดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ สี่ทับสาม หมู่ที่ สิบสาม บ้านวังน้ำขาว ตำบลไตรตรึง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ญาติของนายชาญชัยมาเฝ้าดูอาการอยู่ตลอดเวลาทุกวัน ทุกคืน ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่างเกี่ยวกับตัวนายชาญชัย จนเป็นที่หวาดผวากันในหมู่ญาติและคนในครอบครัว เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึง ก็ได้พูดคุยถึงเหตุการณ์ประหลาดให้ฟังว่า หลังจากที่นายชาญชัยตายแล้วฟื้นมาจนถึงบัดนี้ อาการดีขึ้นจนน่าแปลกใจ แต่ญาติก็ยังไม่ไว้วางใจ เพราะไม่ได้กินข้าวเลย จึงได้พากันเฝ้าดูอาการอย่างเป็นห่วง ทุกคนกังวลใจกัน และมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะกลางคืน ในบางคืนช่วงกลางดึกจะเห็นว่ามีดวงไฟลูกใหญ่ พุ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็หายเข้าไป สักพักนายชันชัยจะร้องไห้ฟูมไฟ น้ำตาไหลพรากอาบแก้มเป็นพักๆ จากนั้นก็ดีขึ้นพูดจาเป็นปกติพอญาติถามว่าร้องไห้ทำไม นายชันชัยก็จะพูดว่าไม่ได้ร้องไห้ ทั้งที่น้ำตาอาบแก้มและยังร้องไห้อยู่ ซึ่งเป็นแบบนี้อยู่หลายวัน และบางครั้งสังเกตเห็นว่าไม่เหมือนท่าทางของนายชันชัย บางครั้งนอนร้องเพลงคนเดียว ทั้งกลางวันและกลางคืน และสิ่งที่แปลกอีกอย่างคือ นายชันชัยกินข้าวไม่ได้มาเกือบหนึ่งเดือนแล้วแต่ได้ร้องขอญาติญาติให้ไปซื้อสุรามาให้ดื่ม ถ้าไม่ทำตามก็จะดุด่าเสียงดัง จนทนรบเร้าไม่ไหวจนต้องไปซื้อมาให้ดื่มกิน ซึ่งการดื่มแต่ละครั้งดื่มวันละหนึ่งขวดใหญ่ โดยไม่มีอาการมึนเมาแต่อย่างใด ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก ญาติได้แต่นั่งทำใจและคิดกันไปต่างๆนานานายชันชัยคงมีบางอย่างเข้ามาสิงร่าง จึงมีลักษณะเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ตามมีญาติคนหนึ่งที่มาเฝ้าดูอาการทุกวันทุกคืน เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งได้ร้องขอเข้าห้องน้ำ แต่ตนคงไม่ได้ยิน ได้สังเกตเห็นว่านายชันชัยลุกขึ้นเดินเข้าไปห้องน้ำเองโดยลำพัง ทั้งที่ทุกครั้งไม่สามารถที่จะลุกขึ้นเดินได้ สร้างความประหลาดใจอย่างยิ่ง จึงได้แอบดูอยู่ห่างๆ ตั้งแต่การลุกขึ้นจากที่นอนไปจนถึงห้องน้ำ ท่าทางการเดินของนายชันชัย ดูปกติดีทุกอย่างเหมือนคนทั่วไป ซึ่งก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับลูกสาว และภรรยาของนายชันชัยฟัง ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งลี้ลับ ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่านายชันชัยถูกสิ่งลี้ลับเข้าสิงร่างจึงเกิดเรื่องราวแปลกๆ ขณะที่นางสาววัชราพลเข้มลูกสาวของนายชันชัยกล่าวว่า ตนรู้สึกแปลกๆในตัวผู้เป็นพ่อมาหลายครั้งตั้งแต่นอนร้องไห้คนเดียวเมื่อถามก็บอกว่าไม่ได้ร้องทั้งที่ยังร้องอยู่และมีน้ำตารวมไปถึงการหัวเราะทำตาขมึงตึงและอีกหลายๆเหตุการณ์จึงอยากให้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับไสยศาสตร์มาช่วยด้วยและถ้าได้หมอปลามาช่วยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะตนและญาติๆก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกันแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ